สวัสดีครับ Extern นิปุล ถวิลไพบูลย์นะครับ วันนี้จะมา present scenario ที่ 3 ในเรื่องของ Antibiotic for Appendicitis an Option for Some นะครับ นี่ก็จะเป็นคำถามที่ได้รับมานะครับ ก็จะมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ซึ่งเกี่ยวกับตัวหลักฐานนะครับ ที่จะมาสนับสนุนข้อมูลเหล่านี้นะครับ อย่างแรกก็คือเขาบอกว่าตัวของ antibiotic treatment เนี่ยยังไม่สามารถแทนที่ appendectomy ได้นะครับ จาก paper ของ World Journal of Surgery นะครับ เช่นเดียวกับอีกอันหนึ่งของ World Journal of Gastroenterology นะครับ ที่บอกว่ามี limited analysis study นะครับทำให้ตัว surgical approach เนี่ยยังคงเป็น gold standard ของ acute uncomplicated appendicitis อยู่นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตัว uncomplicated เนี่ย ก็ยังใช้เป็น gold standard เป็น surgical approach อยู่นะครับ ส่วนใน paper นี้เป็น paper ที่พูดถึงเกี่ยวกับ antibiotic treatment และ appendectomy ใน uncomplicated acute appendicitis นะครับ เป็น systematic review และ meta analysis ซึ่งจากข้อมูลนี้ก็จะให้การสนับสนุนตัวข้อมูลที่ได้รับมาในหลาย ๆ ประเด็นด้วยกันนะครับ อย่างเช่นว่าตัว complication free treatment success rate แล้วก็ treatment efficacy ของ surgical treatment เนี่ยมีสูงนะครับ ส่วนในเรื่องของ antibiotic failure แล้วก็โอกาสที่จะกลับมา recurrent ได้เนี่ยของ antibiotics ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ 8.5% แล้วก็ 19.2%ตามลำดับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ตัว antibiotic therapy ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ในการเป็น option ในของ treatment ในคนที่เป็น image proven uncomplicated appendicitis นะครับ ถึงแม้ว่า complication free treatment success rate จะสูงกว่าใน surgical treatment ก็ตามนะครับ ใน paper นี้นะครับ ซึ่งเป็น meta analysis compare ระหว่าง conservative treatment ของ antibiotic กับ appendectomy เหมือนกันนะครับ ข้อมูลของ paper นี้เนี่ย ก็ได้บอกว่า complication rate ของ antibiotic treatment เนี่ย น้อยกว่า complication ของ surgical treatment นะครับ ซึ่งจะขัดแย้งกับตัว paper ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่สนับสนุนข้อมูลที่ได้รับมานะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ length of stay นะครับ เขาก็บอกว่าตัว conservative treatment เนี่ย จะมี length of stay ที่สั้นกว่า appendectomy นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ก็คือคำถามที่ว่าเรารักษาผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบโดยใช้ยาปฏิชีวนะได้หรือไม่ จริงๆจาก paper ก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีเกริ่นไปแล้วบ้างนะครับ ว่ามีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่สนับสนุนว่าการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยสามารถรักษาไส้ติ่งอักเสบได้ในกรณีที่เป็น uncomplicated appendicitis นะครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมก็จะได้รับจาก paper นี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัว acute non-perforate appendicitis เนี่ยสามารถรักษาด้วย antibiotic ได้โดยที่มี 86%เนี่ยอาการดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ อีก paper หนึ่งเป็นการ follow up 5 ปีของคนที่ได้รับ antibiotic therapy ใน uncomplicated acute appendicitis นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าตัว long term follow up เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการใช้ antibiotic treatment เพียงอย่างเดียว เป็นทางเลือกนอกจากการผ่าตัดนะครับ ส่วนในข้อที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโควิด -19 แล้วก็การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่จะมีผลต่อการรักษา appendicitis นะครับ รวมถึงตัวโรคด้วยนะครับ ซึ่งจาก paper นี้นะครับ ก็จะบอกเราถึงข้อมูลหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโควิด -19 กับตัว appendicitis นะครับ อย่างแรกก็คือเขาบอกว่าเคสของ appendicitis เนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็ในขณะที่ rate ของการทำ appendectomy เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ว่า rate ของการเพิ่มขึ้นของการใช้ antibiotic เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะครับ ข้อมูลต่อไปที่ได้รับก็คือตัว complication ที่เป็นของ appendicitis ที่ทำให้เกิด complicated appendicitis เนี่ยพบได้มากขึ้นในผู้ใหญ่นะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของการ consult ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว length of stay ของผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่ได้สั้นลงหรือยาวขึ้นในช่วงที่มีการระบาดของโรคนะครับจากข้อมูลเนี่ยทำให้เราสรุปได้ว่าตัว appendicitis เนี่ยไม่ได้เป็น progressive disease นะครับ แล้วก็สามารถเลือกใช้ตัว antibiotic therapy ในการรักษา acute uncomplicated appendicitis ได้ครับ นี่ก็จะเป็นอีก paper หนึ่งที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการรักษานะครับ ซึ่งก็จะเป็น paper ในการทำการศึกษาคน Danish นะครับ ที่ได้รับ mRNA วัคซีนนะครับ ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยครับ ก็ไม่ได้มีการพบว่า ความผู้ป่วยจะมีความเสี่ยงของการเกิด appendicitis เพิ่มขึ้นหลังการฉีดวัคซีน mRNA นะครับ โดยที่rate ของการเกิดโรคของกลุ่มที่ฉีดวัคซีนเนี่ยอยู่ที่ 8.6 ในแสนนะครับ ขอบคุณครับ